กองทัพอิหร่านประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการนำขีปนาวุธพิสัยกลางแบบยิงจากพื้นสู่อากาศที่มีชื่อว่า Shalamcheh เข้ามาทดลองในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า Mersad เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบทางทะเลและทางอากาศครั้งใหญ่เป็นเวลานาน หก วันของอิหร่าน ซึ่งกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างถึง ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดีย อ่าวโอมาน และพื้นที่ด้านตะวันออกของอ่าวเปอร์เซีย และขีปนาวุธชนิดนี้จะเป็นหัวหอกสำคัญในการต่อต้านอากาศยานที่ล่วงล้ำน่านฟ้าของอิหร่าน ทั้งในระดับต่ำและระดับปานกลาง นอกจากนี้กองทัพอิหร่านยังได้นำเครื่องบินไร้คนขับหรือโดรนแบบฆ่าตัวตายที่มีชื่อว่ายาเซอร์ เข้ามาทดลองเป็นครั้งแรกในการซ้อมรบในครั้งนี้ด้วย โดยโดรนชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อพุ่งชนกับเป้าหมาย ทั้งแบบที่เป็นอากาศยาน เรือรบ และเป้าหมายทางภาคพื้นดินด้วย